สวัสดีนะคะยินดีกับมงนี้ด้วยค่ะเป็นไงบ้างลูกแนะนำตัวนิดนึง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ดีน่าแคโรไลน์สะทองหนนะคะ Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ค่ะ
อย่างเป็นทางการ เป็นไงบ้างกับมง
ตื่นเต้นค่ะ เกินคาดมาก ๆ ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวมาสู่เวทีนี้ จนวันนี้ก็ยังคิดว่าตัวเองมาไกลเกินที่คาดไว้มาก ๆ แต่ก็ตามความตั้งใจที่ตัวเองตั้งใจทำจริง ๆ ค่ะ
ท่ามกลาง คู่แข่งที่แบบว่า หนักหนาสาหัสมากเลย
ใช่ต้องบอก
สู้มาได้ยังไงลูก
ค่ะต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วทุกคนผู้เข้าประกวดทุกคนทุ่มเทมากๆ น่าเก็บตัวอยู่ด้วยทุกวันน่ารู้ว่าทุกคนค่อนข้างที่จะทุ่มเทมากๆ เพื่อนๆของน่าทุกคนจริงจังจริงใจ แล้วก็ทำเต็มที่มากๆ เพื่อที่นี่ ซึ่งผู้เข้าประกวดทุกคนคือผู้เข้าแข่งขันที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
ว่าอะไรทำให้เราได้คว้ามงกุฎนี้มาได้
น่า road to เส้นทางนี้ด้วยความจริงใจ น่าเชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งที่น่าชูเสมอ ไม่ว่าน่าจะ road ไป to เส้นทางไหน น่าเชื่อว่าความจริงใจของน่าทำให้วันนี้น่าประสบความสำเร็จในจุดนี้ค่ะ
เหนื่อยไหมกลัวไหมคนรอบข้าง คู่แข่งทั้งหลายน่ากลัวไหมครับ
ก็ ไม่น่ากลัว กลัวที่สุดคือการสู้กับตัวเองค่ะ
สำหรับแล้วคืนนี้เป็นไงบ้างแต่ละคน
ความประทับใจ
ความประทับใจ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาในการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเริ่มจาก
ด้านนี้เลยค่ะ
บ้าน
ดูเลยค่ะลูก
ค่ะก็หนูรู้สึกดีในทุกๆวันที่แบบสื่อชมว่าหนูอ่ะออกมาคือชุดจึ้งในทุกๆวันจำหนูได้อะไรอย่างนี้หนูก็ดีใจถึงวันนี้หนูอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีนะแต่หนูก็สู้เต็มที่มากๆเหมือนกันค่ะตอบไม่ตายไปหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
มองกลาง เออ รออันดับสอง
ค่ะสำหรับหนูนะคะตั้งแต่เก็บตัวก็ได้เจอเพื่อนหลายคนเลยค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องมากจริง ๆ ค่ะ
รออันดับสาม
ของแอมมี่กันนะคะก็แบบประกวดเวทีวัยรุ่นในวัยเกือบ 40 ปีอะค่ะ แอมมี plan ว่าจะ Road to ต่อนะคะ ไม่ต้องห่วงนะได้เชียร์กันต่อแน่ๆ
ได้ไปต่อไหม
ใช่วันนี้แอมก็ยอมรับค่ะว่ามีความตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ารางวัลที่แอมได้มาทุกอย่างก็ได้มาด้วยความสามารถค่ะ แอมก็มั่นใจว่าเวทีต่อไปแอมจะทำให้ดีกว่านี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ลงแน่นอน
ลงแน่นอน
ไปต่อแน่นอน
ไปต่อแน่นอน
ใช่ไหมคะว่าวันนี้ก็เกินคาดมากๆเลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นสู่เส้นทาง Miss Universe ที่เกินคาดค่ะได้รองอันดับ 4 นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าในกองพวกเราทุกคนรักกันมากๆนะคะ คอยช่วยเหลือกันคอยให้กำลังใจกัน แล้วก็หลังจากวันนี้ไปคงคิดถึงน้องๆ หลาย ๆ คนแน่นอนเลยค่ะ
ปีหน้าหลังจากนี้เราจะต้องมีการเตรียมตัวหรือเพิ่มศักยภาพในด้านใดยังไงบ้างลูกเพราะเดี๋ยวจะต้องเข้ากองใหญ่แล้ว
ค่ะ น่าขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ทั้ง physical น่าก็ต้องปรับเป็นอย่างมากเพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่นให้ได้ ซึ่งน่าจะพัฒนาตัวเองในจุดนี้อยู่เสมอ รวมไปถึง mentally หนักของน่าที่ต้องแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึง brain business ต่างๆ ที่น่าจะต้องพัฒนาและเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ ก็จะพัฒนาทั้งสองด้านนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ฝากนางงามลูก
ฝากแฟนนางงาม
ฝากนางงามค่ะลูก
ค่ะ ก็ฝากแฟนๆนางงามทุกคนนะคะ จากนักแสดงสู่วันนี้เป็นนางงามแล้ว ฝากทุกคนติดตามเส้นทางการเดินทางใหม่ของน่าและฝากเป็นกำลังใจให้น่า Road to Miss Universe Thailand 2025 ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ